สวัสดีค่ะ นี่คือรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะ รายการที่จะบอกคุณว่าที่ไหนมีอะไรอร่อย และจุดอร่อยอยู่ตรงไหนค่ะ เราจะชวนคุณผู้ชมไปร่วมปักหมุดจุดอร่อยด้วยกัน แล้ววันนี้กระต่ายจะพาคุณผู้ชมมาปักหมุดกันที่ย่าน อาร์ ซี เอ ค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Come on and dance.
อาร์ ซี เอ หรือ Royal City Avenue เป็นย่านสถานบันเทิงชื่อดังในเขตห้วยขวางค่ะ เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนพระรามเก้ากับถนนเพชรบุรี มีสถานที่บันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ไนท์คลับ และมักจะใช้เป็นสถานที่จัดงานจัดกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอค่ะ แต่ย่าน อาร์ ซี เอ เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพียงผับที่เปิดเพลงกระทึกคึกโครมในยามค่ำคืนเท่านั้นนะคะ ย่านนี้เนี่ยยังมีร้านอาหารที่เปิดให้บริการช่วงกลางวันไปจนถึงค่ำ เป็นศูนย์รวมของร้านอาหารอร่อยๆมากมายอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะจุดอร่อยจุดแรกในย่าน อาร์ ซี เอ ที่กระต่ายจะพาไปปักหมุดในวันนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าลูกชิ้นอนามัย โอ้ ลูกชิ้นอนามัยจะอนามัยขนาดไหนทำไมต้องตั้งชื่อแบบนี้ด้วย กระต่ายว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกระต่ายนั่งอยู่ในร้านลูกชิ้นอนามัยแล้วค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีสองสาขานะคะ สาขาแรกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ และตรงนี้เนี่ยใน อาร์ ซี เอ เนี่ยเป็นสาขาที่สองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยอาม่าเลยค่ะ ร้านนี้เนี่ยแต่เดิมตั้งอยู่ที่กรมอนามัย คนก็เลยเรียกชื่อกันว่าไปกินลูกชิ้นอนามัยกันเถอะ ลูกชิ้นอนามัยกันเถอะ ก็เลยเป็นชื่อที่เรียกติดปากกันมา แล้วด้านหน้าของกระต่ายนะคะ ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส และนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วพระเอกอีกอย่างหนึ่งของที่ร้านนี้ก็คือลูกชิ้นปิ้งที่เขาบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ดมาก น้ำซุปของร้านนี้ค่ะ อร่อยมาก ส่วนเนื้อเนี่ยพอทานเข้าไปแล้วพอเคี้ยวมันนุ่มค่ะ มันไม่เหนียว ส่วนอันนี้ก็ห้ามพลาดเช่นกัน คุณผู้ชมคะนอกจากความสะอาดที่ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ขาดตกบกพร่องแล้วจนเรียกชื่อกันว่าลูกชิ้นอนามัยเนี่ยนะคะ รสชาติเนี่ยก็ยังดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานที่ร้านนี้นะคะ มากันได้ค่ะ ถ้าเข้ามาจากถนนพระรามเก้านะคะ มุ่งหน้าเข้ามาที่ถนน อาร์ ซี เอ ค่ะ ขวามือ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองก็จะเจอกับร้านนี้นะคะ ร้านลูกชิ้นอนามัยค่ะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับปูนซีเมนต์เอเชียค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสอร่อยๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีลูกชิ้นปิ้งที่รสเด็ดไม่แพ้กันนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นของทุกวันนะคะ โอ้โห อร่อยสะอาดแบบนี้กระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านลูกชิ้นอนามัยค่ะ คุณผู้ชมคะจุดอร่อยจุดต่อไปในย่าน อาร์ ซี เอ นะคะกระต่ายจะพาไปร้านอาหารมุสลิมค่ะ ร้านนี้เนี่ยคนมุสลิมแถวนี้หรือว่าคนทั่วไปนะรู้จักดีค่ะ ร้านที่ว่านี้นะคะก็คือร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แต่เดิมเนี่ยค่ะร้านนี้เนี่ยอยู่แถวๆจตุจักรค่ะ ตรงข้ามกับอตกแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่เนี่ยได้ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว เมนูของที่ร้านนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อนะใครชอบสเต๊ะสเต๊ะเนื้อก็มีให้ทานเหมือนกันสเต๊ะไก่ก็มีนะคะ หรือใครที่ชอบซดน้ำนะก็มีซุปหางวัวด้วย ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานอาหารมุสลิมที่ร้านนี้นะคะ ก็มากันได้ทุกวันค่ะตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ จนถึงทุ่มครึ่งค่ะ มาที่นี่นะเข้ามาในถนน อาร์ ซี เอ นะคะ เข้ามาจากถนนพระรามเก้าเนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองมองขวามือนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ อาหารมุสลิมหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ กระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะกระต่ายอยู่ที่ อาร์ ซี เอ Plaza ค่ะ ที่นี่นะคะมีหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โรงภาพยนตร์ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีร้านอร่อยอยู่ร้านหนึ่งค่ะ ที่กระต่ายจะพามาปักหมุดจุดอร่อยในวันนี้ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านยำตำแซ่บนี่ตรงนี้เอง เข้าไปข้างในกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกระต่ายนั่งอยู่ที่ร้านร้านยำตำแซ่บค่ะ และด้านหน้าค่ะก็คือเมนูแนะนำของร้านนี้ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เริ่มจากด้านหน้าสุดก่อนเลยค่ะ ปลาทับทิมนักเก็ตโอ้โห นี่ตามมาด้วยต้มแซ่บกระดูกอ่อน ดูหน่อยสิ นี่ และเมนูต่อไปก็จะเป็นส้มตำไข่เค็มค่ะ นี่ตามมาด้วยไก่ทอดสมุนไพร และปิดท้ายด้วยนี่ค่ะยำผักบุ้งกรอบ ที่ร้านนี้นะคะมีเมนูให้เลือกนะคะ ทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอีสานรสแซ่บค่ะ และที่สำคัญนะร้านนี้ก็ตกแต่งร้านน่ารักเก๋ไก๋มากเลย โอ้โห นอกจากร้านจะน่ารักแล้ว อาหารจะอร่อยแค่ไหนก็แต่ว่าชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
So it's raining again, and the wind's up in a roar. I've been swept through the streets to be washed up at your door. But you're with her, I know. So I'll drop back.
รวมๆแล้วนะคะ อาหารของร้านนี้นะคะ เป็นอาหารที่รสชาติจัดจ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารอีสานนะคะ แต่ว่าเขาจะปรับรสชาติให้เข้ากับคนเมืองหน่อย เหมาะกับร้านแล้วก็บรรยากาศเก๋ๆแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากมาทานอาหารอร่อยบรรยากาศน่ารักแบบนี้นะคะ มากันได้ที่ร้านร้านยำตำแซ่บค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มค่ะ แล้วก็อยู่ใน อาร์ ซี เอ Plaza ใกล้ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะสำหรับร้านร้านยำตำแซ่บนะคะ เขามีบริการ Delivery ด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ใกล้เคียงโทรสั่งกันได้เลยค่ะ อาหารอร่อยบรรยากาศน่ารักแบบนี้กระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านร้านยำตำแซ่บค่ะ จุดอร่อยจุดต่อไปนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮาเล่ เอ๊ะว่าแต่ฮาเล่เขาทำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเหรอ แต่เขาบอกกันมานะคะว่าร้านนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากก็แต่ว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ หายสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าทำไมร้านนี้เนี่ยถึงชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮาร์เลย์ค่ะ เพราะว่าร้านนี้ตกแต่งไปด้วยสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะคะ ที่สำคัญค่ะแต่เดิมนะคะ ร้านนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยเปิดร้านขายมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ค่ะ แล้วก็ชอบทำอาหารด้วยนะ ก็เลยเออคิดว่าจะทำอาหารขายให้คนที่เขาชอบมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เหมือนกันดีกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าชื่อร้านนี้มาตลอดจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ส่วนเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะ ก็จะมีแนะนำอยู่สองเมนูค่ะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ผัดไทยค่ะ แหมจะอร่อยขนาดไหนก็แต่ว่าไปนั่งรอกันดีกว่าค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะและที่อยู่ด้านหน้าของกระต่ายค่ะ ก็คือเมนูแนะนำของร้านนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นผัดไทยกุ้งสดนะ อืมหอมค่ะ ส่วนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
This are the bad, mad combination. This are the wicked, wicked combination. This are the bad, mad combination. Mambo dancehall, what a combination. Whether you're black or whether you're white or whether you're yellow, whether you're brown. This are the sound and come
อร่อยทั้งสองเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นอกจากสองเมนูด้านหน้าแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ยังมีอาหารตามสั่งให้เลือกทานด้วยนะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ แต่ว่าถ้าอยากนั่งชิลกันต่อเนี่ยก็สามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารตามสั่งทานได้นะคะ จนถึงตีหนึ่งเลยค่ะ ถ้ามาจากถนนพระรามเก้านะคะ เข้ามาทางถนน อาร์ ซี เอ นะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ร้านนี้อยู่ติดกับร้านตักสุราค่ะ ใครที่ชอบร้านอาหารบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ มากันได้เลยค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮาเล่ค่ะ กระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยไว้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับร้านอร่อยในย่าน อาร์ ซี เอ ถ้ามีโอกาสนะคะ แวะมาทานกันให้ได้นะคะ กระต่ายรับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ ยังมีอีกหนึ่งจุดอร่อยรอคุณผู้ชมอยู่พักสักครู่เดียวค่ะ
Sometimes a girl can feel so all alone.